ต้อนรับสู่เซียนล้มโต๊ะช่องทางที่มอบความสุขโดยเฉพาะคอบอลนักลงทุนให้เราช่วยคิดวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลครับรอดแน่นอนทีมงานคุณภาพระดับเกจิรับประกันว่าบวกมากกว่าลบและท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะซึ่งจะมีแนวทางแบบ วี ไอ พี แจกให้กันทุกวันแอดไลน์กันมาได้เลยครับที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ เอส พี แอล สองสี่ อย่าลืมมีแอดนำหน้าเรามีแนวทางเด็ดๆเป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผมเอาละครับมาดูแนวทางประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคมกันพวกเราคัดมาแล้วครับว่าคู่ไหนควรลงทุนลุ้นสบายจัดไปเริ่มที่ทีเด็ด วี พี ของเซียนล้มโต๊ะครับในศึกโคปาเดลเรสเปนตอนตีสามครึ่งเซลตาบิโก้ดวลกับเรอัลโซเซียดาดแฮนดิแคปแรกโซเซียดาดเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า เรามาดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าดูดีทั้งคู่เลยเหมือนกันเป๊ะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งต่อด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของเจ้าถิ่นเซลตาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนฟอร์ม ห้า เกมเยือนของโซเซียดาดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งตัดมาที่ Head to Head ที่เจอกัน ห้า ครั้งล่าสุดครับทีมเยือนอย่างโซเซียดาดเหนือกว่าชนะไปสามเสมอกันสองเซลตาบีโก้ไม่เคยเอาชนะโซเซียดาดได้เลยเรามาดูความพร้อมทั้งสองทีมกันเจ้าถิ่นเซลตาบีโก้ครับรายการนี้รอบที่แล้วเนี่ยพวกเขาบุกเอาชนะบาเลนเซียไปหนึ่งต่อสามโดยที่ทาซอสดูวิกัสเป็นคนยิงเบิ้ลครับพวกเขามีสามนักเตะที่เจ็บฟรังโกแชวีคาร์ลสตาเฟลกับโจเซฟไอดูเซลตาบิโก้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งครับสามตัวรุกใช้ทาเปียโดตอกับอัตปาสโดยที่มีหน้าเป้าใช้ลาเซนในขณะที่ทีมเยือนครับเรอัลโซเซียดาดรายการนี้รอบที่แล้วพวกเขาบุกเอาชนะโอซาซูน่ามาศูนย์ต่อสองได้ประตูหลังจากที่โอซาซูน่าโดนใบแดงนะครับนัดนี้โซเซียดาดจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่เจ็บครับมาตินเมเกลันส์ในขณะที่ทาเคฟุสะคูโบตัวรุกสัญชาติญี่ปุ่นต้องมาช่วยทีมชาติในเอเชียนคัพครับรวมถึงฮามารีตาโอเล่ก็ไปช่วยทีมชาติมาลีในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นโซเซียดาดจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับกองหน้าสามคนใช้ซาคายันโอยาซาบาวกับบาเรเนเซียและคู่นี้ครับมันเป็นทีเด็ด วี พี ของเซียนล้มโต๊ะพวกเราจะส่งแนวทางทรรศนะไปให้ใน ไลน์ แอด แอท เอส พี แอล สองสี่ ก่อน สามทุ่มย้ำนะครับต้องมีแอดนำหน้า แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้นเจอกันก่อน สามทุ่มมาต่อกันในศึกเอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่มครับตอน หกโมงครึ่งออสเตรเลียดวลกับอุซเบกิสถานแฮนดิแคปแรกออสเตรเลียเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ตารางคะแนนกลุ่ม B ตอนนี้ครับออสเตรเลียนำจ่าฝูงแข่งสองนัดชนะรวดมีหกคะแนนการันตีกันเข้ารอบแน่นอนแล้วครับส่วนอุซเบกิสถานอยู่อันดับสองแข่งสองนัดมีสี่คะแนนเรามาดูฟอร์มห้าเกมล่าสุดทั้งสองทีมออสเตรเลียโหดสุดๆครับจุดดีคือชนะทุกไฟต์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุซเบกิสถานอาจจะไม่ดีเท่าแต่ว่าก็เจ๋งไม่เบาครับชนะไปสามเสมอสองไม่แพ้ใคร ต่อด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของออสเตรเลียพวกเขาชนะ สี่ หลุดแพ้นัดเดียวให้กับเอกวาดอร์ ส่วนฟอร์ม ห้า เกมเยือนของอุซเบย์โคตรโหดครับ ชนะรวดทั้ง ห้า นัด ตัดมาที่ Head to Head ที่เจอกัน เจ็ด ปีหลังครับ เจอกันครั้งเดียวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในเอเชียนคัพ เป็นออสเตรเลียสอนเชิงอุซเบย์ไป สี่ต่อสอง เรามาดูความพร้อมทั้ง สอง ทีมกัน ออสเตรเลียครับไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนจะมาในแผน สี่สามสาม แนวรุกนำโดยมาตินบอย เกตินโจนส์กับเอซิดเบฮิส ในขณะที่อุซเบกิสถานครับไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาในแผน ห้าสามสอง คู่หน้าใช้จาโลลิดิน มาชาลิปอฟ กับโคจิมัต เออร์กิตนอฟ และทรรศนะคู่นี้ครับ บอกเลยว่ามันไม่มีผลอะไรแล้วกับทั้งสองทีม ต่างฝ่ายต่างจับมือกันเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ออสเตรเลียนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม สองนัดที่ผ่านมาชนะรวดครับ แต่เมื่อดูจากฟอร์ม ห้า เกมหลังของทั้งคู่แล้วเนี่ย ออสเตรเลียเนี่ยเก็บชนะได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนอุซเบย์เนี่ยก็ดูดีเหมือนกัน ชนะไป สาม เสมอ สอง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่พบกันครั้งล่าสุดครับ ออสเตรเลียเป็นฝ่ายที่ชนะไป สี่ต่อสอง เกมนี้ผมมั่นใจว่าออสเตรเลียครับ คงหวังเก็บ สาม คะแนนเพื่อจบหัวตารางแบบสวยหรู ดังนั้นครับ ด้วยเรทที่เปิดมาแค่ ศูนย์จุดสองห้า อยู่ต่อออสเตรเลีย จิบเบียร์รอได้เลย สกอร์ที่คาดออสเตรเลียชนะอุซเบกิสถาน สองต่อศูนย์ จัดไปมาต่อกันในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพตอนเที่ยงคืนกินีดวลกับเซเนกัลแฮนดิแคปแรกเซเนกัลเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ตารางคะแนนในกลุ่ม C ตอนนี้ครับกินีอยู่อันดับ สอง แข่ง สอง นัดมี สี่ คะแนน ส่วนเซเนกัลเข้ารอบแน่นอนไปแล้วครับ ชนะ สอง เกมติดมี หก คะแนนเต็ม เรามาดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดทั้ง สอง ทีม กินีชนะ สาม เสมอ หนึ่ง พัง หนึ่ง ส่วนเซเนกัลโหดจัดๆเลยครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร ต่อด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของกินีครับ ก็ดูดีมากๆ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไร้พ่าย ส่วนฟอร์ม ห้า เกมเยือนของเซเนกัลชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใครเช่นกัน เรามาดู Head to Head ที่เจอกันใน เจ็ด ปีล่าสุดครับ เจอกันครั้งเดียวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เสมอกันไปแบบจืดชืด ศูนย์ต่อศูนย์ เรามาดูความพร้อมทั้ง สอง ทีมกัน กินีครับไม่มีนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นำทัพโดย อากิบูกามาล่า โมฮัมเหม็ดบาโย กับมอร์แกน กุยลาวกุย ในขณะที่เซเนกัลครับก็ไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาในแผน สี่สามสาม นำทัพโดยซาดิโอมาเน่ อิสไมลาซา กับอาบิบดิยาโล ในขณะที่แนวรับจะเป็นคาริดูคูลิบาลีครับ และทรรศนะคู่นี้บอกเลยว่าเข้ารอบทั้งสองทีมแล้วทั้งคู่ครับ เซเนกัลเนี่ยมี หก คะแนนเต็มในขณะที่กินีมี สี่ คะแนน เซเนกัลเนี่ยทรงบอลดูดีกว่านะครับ แถมชื่อชั้นนักเตะคู่นี้เนี่ยเรียกว่าคนละเกรดเลย ผมมั่นใจว่าเซเนกัลครับต้องการเก็บชัยชนะอย่างสวยหรูในรอบนี้ อีกทั้งเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งถล่มทีมอย่างแคเมรูนไป สามต่อหนึ่ง ครับ มั่นใจว่ากินีเกมนี้เอาไม่อยู่เลย ไม่ต้องคิดมากครับ บอลคนละเกรด ห่างชั้นกันเยอะ ด้วยราคาที่เปิดมาเซเนกัลต่อแค่ ศูนย์จุดสองห้า อยู่ต่อเซเนกัลเจอและต้องจิ้มกับทีมนี้ สกอร์ที่คาดกินีแพ้เซเนกัล ศูนย์ต่อสอง จัดไป มาต่อกันในศึกสวิสซุปเปอร์ลีกตอนตีหนึ่งครับไวเวอร์ดอนดวลกับลูเซิร์นแฮนดิแคปแรกลูเซิร์นเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ตารางคะแนนลีกสูงสุดสวิสตอนนี้ครับไวเวอร์ดอนอยู่อันดับเก้าแข่งสิบแปดนัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนลูเซิร์นอยู่อันดับหกครับแข่งสิบแปดนัดมียี่สิบห้าคะแนนเรามาดูฟอร์มห้าเกมหลังทั้งสองทีมกันเจ้าถิ่นไวเวอร์ดอนชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองส่วนลูเซิร์นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งพังสามตัดมาที่ฟอร์มห้าเกมเหย้าของไวเวอร์ดอนชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองส่วนฟอร์มห้าเกมเยือนของลูเซิร์นจัดไว้แย่ครับแพ้ไปถึงสี่เสมอหนึ่งเอาชนะใครไม่ได้เลยและต่อด้วย Head to Head ที่เจอกันเจ็ดปีหลังเจอกันนัดเดียวครับเมื่อปีสองพันยี่สิบสามเป็นลูเซิร์นเอาชนะไวเวอร์ดอนไปสองต่อหนึ่งเรามาดูความพร้อมทั้งสองทีมกันเจ้าถิ่นไวเวอร์ดอนครับหมดสิทธิ์ใช้งานเมาโรโรดิเกสที่ไปรับใช้ทีมชาติเพียงแค่รายเดียวครับพวกเขามาในแผน สี่ สาม สาม ตัวรุกใช้วอร์รอลทาซาเควินคาร์ลอสกับคริสโตเฟอร์ลันโกยีในขณะที่ลูเซิร์นครับไม่มีนักเตะเจ็บรวมถึงติดโทษแบนหรือว่าไปรับใช้ทีมชาติครับพวกเขาจะมาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง หน้าคู่ใช้โซฟิยานเชดเดอร์กับอาซูมาอาบูบากาในขณะที่เพลย์เมเกอร์จะเป็นแม็กซ์เมเยอร์และทัศนะคู่นี้ครับฝั่งลูเซิร์นทีมเยือนทำผลงานและอันดับเหนือกว่าเจ้าบ้านก็จริงครับแต่ถ้าซูมผลงานเวลาออกเยือนของลูเซิร์นเมื่อไหร่เนี่ยกับเหมือนหมูรอโดนเชือดครับเปื้อนเลือดตลอดเก้าเกมเยือนหลังสุดของลูเซิร์นครับพวกเขาเอาชนะใครไม่ได้เลยและเป็นการแพ้ไปถึงเจ็ดเกมแม้แต่เกมอุ่นเครื่องครับพวกเขายังแพ้ขาดความมั่นใจสุดๆส่วนฝั่งเจ้าบ้านอย่างไวเวอร์ดอนครับผลงานภาพรวมเนี่ยเป็นรองกว่าลูเซิร์นค่อนข้างเยอะก็จริงครับแต่ว่าพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านพลิกกลับมาชนะสเตทโลซานมาได้ครับอีกทั้งถ้าเกิดไวเวอร์ดอนได้เล่นเกมเหย้าครับพวกเขาเหมือนมีพลังแฝงโชว์พินิหารได้บ่อยครับเคยเปิดบ้านตบทีมเหนือกว่าอย่างเซนต์กันเล่นบาเซิลรวมถึงเซอร์เวตอีกทั้งสามารถจะเสมอกับยังบอยครับทีมดังประจำลีกมาแล้วมองว่าเกมนี้ครับอย่างดีที่สุดของลูเซิร์นทีมเยือนเนี่ยก็คือทำได้แค่หนึ่งคะแนนกลับออกไปครับแต่มองว่าเจ้าบ้านอย่างไวเวอร์ดอนจะสามารถทำเซอร์ไพรส์มีสิทธิ์เอาชนะได้เหมือนกันครับดังนั้นคู่นี้อยู่รองไวเวอร์ดอนรอดชัวร์สกอร์ที่คาดไวเวอร์ดอนเสมอกับลูเซิร์นหนึ่งต่อหนึ่งจัดให้มาต่อกันในคู่ที่ห้าครับก็ยังอยู่ในสวิสซูเปอร์ลีกวินเทอร์ทัวร์ดวลกับเซอร์เวตตอนตีหนึ่งแฮนดิแคปแรกเซอร์เวตเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ตารางคะแนนลีกสวิสตอนนี้ครับเจ้าถิ่นวินเทอร์ทัวร์อยู่อันดับเจ็ดแข่งสิบแปดนัดมียี่สิบสองคะแนนส่วนเซอร์เวตทีมเยือนครับอยู่อันดับสี่แข่งสิบแปดนัดมีสามสิบเอ็ดคะแนนเรามาดูฟอร์มห้าเกมล่าสุดทั้งสองทีมกันวินเทอร์ทัวร์ชนะสามแพ้สองในขณะที่เซอร์เวตชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งส่วนฟอร์มห้าเกมเยือนของวินเทอร์ทัวร์ดูดีมีออร่านะครับชนะสี่หลุดแพ้แค่นัดเดียวต่อด้วยฟอร์มห้าเกมเยือนของเซอร์เวตชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งและในส่วนของ Head to Head ที่เจอกันห้าครั้งล่าสุดครับเหมือนบอลแพ้ทางกันอยู่เจ้าถิ่นวินเทอร์ทัวร์ไม่เคยเอาชนะได้เลยเสมอกันสองและเป็นเซอร์เวตที่คว้าชัยไปถึงสามครั้งเรามาดูความพร้อมทั้งสองทีมกันเจ้าถิ่นวินเทอร์ทัวร์ครับเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่เจ็บก็จะมีมูซาอาลาสกับโรมันเบสส่วนที่ไปรับใช้ทีมชาติก็จะมีเซฟัตล่า ลาเอฟ พวกเขาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าใช้ อัตดินตูเคส แนวรุกจะเป็นแลนดี้ชไนเดอร์กับซามูเอลบัตเลตในขณะที่ทีมเยือนเซอร์เวตครับหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่เจ็บก็คือเอนโซ คิเวลลี่ รวมถึงนักเตะที่โดนแบนก็คือกาเอล ออนดูนาเซอร์เวตจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ ดูโอคู่หน้าใช้เดเร็ก คูเตซ่ากับมิโลสลาฟ สเตวานโนวิก ในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นทิโมธีโคยักกับอเล็กซิส อันตูเนส และทัศนะคู่นี้ครับ แม้ว่าสถิติ Head to Head จะชี้ชัดเหลือเกินว่าฝั่งทีมเยือนเซอร์เวตจะเป็นฝ่ายขย่มวินเทอร์ทัวร์ได้อยู่ฝั่งเดียวครับ ใน เจ็ด ปีที่ผ่านมา แต่ถ้าวัดกันในสถานการณ์ปัจจุบันของทั้งสองทีมตอนนี้เซอร์เวตทีมเยือนเหมือนจะเสียหายมากกว่าครับ เพราะหมดสิทธิ์ใช้งานดาวซัลโวของทีมรวมถึงมิดฟิลด์ห้องเครื่องตัวคุมจังหวะเกมทำให้ช่วงหลังเนี่ยเกมรุกพวกเขาฝืดๆขาดมิติในการสร้างสรรค์เกมไปเยอะครับ ที่สำคัญในเกมที่พวกเขาต้องออกไปเยือนคู่แข่งนอกบ้านเนี่ยยิ่งมองเห็นปัญหานี้ได้ชัดเจนครับ ในขณะที่ฝั่งเจ้าถิ่นวินเทอร์ทัวร์อาจจะดูเป็นรองกว่าในเรื่องผลงานภาพรวมก็จริงครับ แต่พวกเขามักจะทำเซอร์ไพรส์ได้บ่อย ตอนที่พวกเขาได้เล่นในบ้าน สามารถจะเสมอกับทีมใหญ่ได้ในบางเกมครับ และก็มีพลิกล็อกน็อกทีมเหนือกว่าได้ด้วย เชื่อมั่นว่าเกมนี้ครับวินเทอร์ทัวร์จะไม่แพ้คาบ้าน ขออยู่รองสวนทางกับเซียนสำนักอื่น ไม่กลัวลื่นหัวขมำสกอร์ที่คาดวินเทอร์ทัวร์เสมอกับเซอร์เวตหนึ่งต่อหนึ่งจัดไป ปิดท้ายในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัด สอง ครับ ตอนตีสามเชลซีดวลกับมิดเดิลสโบแฮนดิแคปแรกเชลซีเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า กำแพงสูงต่ำ สามจุดสองห้า เรามาดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดทั้ง สอง ทีมกันครับ สิงห์บลูเชลซีกำลังคึกคักมั่นใจนะ คว้าชัย สี่ พัง หนึ่ง ส่วนมิดเดิลสโบโบโร ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ต่อด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าล่าสุดของเชลซีโคตรโหดครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร ส่วนฟอร์ม ห้า เกมเยือนของมิดเดิลสโบก็จัดว่าแจ่ม ชนะ สี่ หลุดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น และในส่วนของ Head to Head ที่เจอกัน เจ็ด ปีหลังครับ เจอกัน สอง หน ต่างฝ่ายก็ต่างชนะไปทีมละครั้ง เรามาดูความพร้อมทั้ง สอง ทีมกัน สิงห์บลูเชลซีครับ เกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะฟูลแลมหนึ่งต่อศูนย์ ได้ประตูชัยจากจุดโทษของโคลพาลเมอร์ นักเตะที่เจ็บมีหลายคนเลยครับ เวสลีย์ โฟฟาน่า ลีเจมส์ มาร์โกกูเรยา โรมิโอ ลาเวีย และคริสโตเฟอร์ เอ็นคอนคู ในขณะที่นิโคลัส แจ็กสันครับ กองหน้าทีมชาติเซเนกัลก็ไปช่วยในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น เชลซีจะมาในแผนที่ สอง สาม หนึ่ง ครับ สามตัวรุกใช้มาดูเก้ กัลเลเกอร์ กับสเตอร์ลิง ในขณะที่หน้าเป้าจะเป็นโคลพาลเมอร์ ตัดมาที่ทีมเยือนมิดเดิลสโบครับ ผลงานเกมลีกล่าสุดทำได้แค่เปิดบ้านไล่ตามตีเสมอรอตเทอร์แฮมหนึ่งต่อหนึ่ง พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่เจ็บครับ มีดาร่า เลนิฮัน ทอมสมิธ เอมานูเอล ลาเต้แลกกับอเล็กซ์ บังกูล่า ในขณะที่เซนิเดียครับ เป็นตัวแทนของทีมชาติเซเนกัลไปแข่งในการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรวมถึงแซมซินเวล่ากับไลลี่แม็กลีก็จะไปช่วยทีมชาติออสเตรเลียครับในศึกเอเชียนคัพโบโรจะมาในแผน สี่ ส สอง สาม หนึ่ง สามตัวรุกใช้แฮกนี่โรเจอร์กับอาซาสหน้าเป้าใช้ฟอสครับยืนค้ำและทรรศนะคู่นี้ครับผลงานนัดแรกเนี่ยเป็นฝั่งมิดเดิลสโบครับที่พลิกล็อกเอาชนะเชลซีมาได้ก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้เกมที่สองนัดนี้เนี่ยโบโรกุมความได้เปรียบตั้งแต่ยังไม่เริ่มเขี่ยครับเฮดโค้ชไมเคิลคาริกคนเก่งทำผลงานทีมได้ดีครับเรียกว่ายกระดับทีมขึ้นมาอีกขั้นส่วนสิงห์บลูเนี่ยภาพรวมยังเอาแน่เอานอนไม่ได้พวกเขาขาดนักเตะตัวหลักๆหลายคนนะครับโดยเฉพาะนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าตัวหลักที่ไปรับใช้ทีมชาติเซเนกัลครับทำให้ช่วงหลังเนี่ยโคพาลเมอร์กลายเป็นเดอะแบกของทีมอยู่คนเดียวรูปเกมนี้ครับผมมั่นใจว่าไมเคิลคาริกจะสั่งลูกทีมให้มาเล่นแบบรัดกุมแน่นอนเน้นตั้งรับแน่นๆรอสวนผมจึงเล็งไปที่กำแพงสูงต่ำ สามจุดสองห้า มากกว่าครับมั่นใจว่าคู่นี้จะยิงกันไม่ขาดเกินนี้แน่นอนเพราะรูปเกมมันจะอุดอุดตันตันกันครับมั่นใจว่าเกมนี้อาจต้องลุ้นถึงดวลจุดโทษด้วยซ้ำดังนั้นอยู่ต่ำ สามจุดสองห้า ล่ำซ้ำกับคู่นี้สกอร์ที่คาดเชลซีชนะโบโร หนึ่งต่อศูนย์ หรือไม่ก็เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง จัดไปและทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับพวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้วอย่าลืมนะครับทีเด็ด วี ไอ พี ยังรอพวกคุณอยู่ที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี